โอเค อี พี นี้มาคุยเรื่อง Market Marketing Center นะครับ คืออะไรฟังก์ชันการทำการตลาดนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Marketing Center ก็คือเข้ามาหน้าแรกนะครับ Shopping ให้เราเลื่อนมาที่ Marketing Center นี้อันแรกนะครับ Marketing Center กดเข้าไปเลย Marketing Center นี้คืออะไร อันนี้ก็เอามาคุยภาพรวมนะ Marketing Center คือเป็นหน้าที่ให้เรามาจัดการในการเครื่องมือต่างๆ การเพิ่มยอดขาย การเข้าแคมเปญ การเพิ่มยอดขายโปรโมชั่น ส่วนลดคูปอง flash sale bundle ค่าโปรโมชั่น ค่าจัดส่ง coin หรือการโปรโมทผ่าน partner ซึ่งหัวข้อใหญ่ๆที่สำคัญนะในส่วนของ Market Center หมดเลย ตอนนี้หน้านี้จะกลายเป็นว่าถ้าเราทำครบทุกอย่างเนี่ย มันมีโอกาสมากเลยที่เราจะเพิ่มยอดขายได้นะ ในส่วนนี้ก็เป็นฟีเจอร์จริงๆก็ไม่ใหม่แต่คนไม่ค่อยรู้นี่คือส่วนของการไลค์ Follow ผู้ติดตาม การเพิ่มยอดขายสินค้าขายดี การทำ Shopee Ad คืออยู่ในหน้านี้หมดเลย แล้วส่วนของแพ็กเกจแคมเปญที่ดีลกับ Shopee เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในหน้านี้ ซึ่งมีความสำคัญมากเราควรจะเข้ามาดูนะครับนี่แคมเปญ Shopee ก็เข้าตรงนี้ เครื่องมือส่งเสริมการขายที่เขาแนะนำก็คือตรงนี้ถ้าเราใช้ได้ครบทุกฟีเจอร์เนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่บอกเลยว่ายอดขายเราจะต้องมานะครับผมครับ